สำหรับการแนะนำคำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ ก็ยังจะไม่พูดถึงมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ เพราะว่าถ้าจะพูดไป ก็เกรงไปว่าความสมบูรณ์แบบในการปฏิบัติของบรรดาท่านทั้งหลายจะไม่ครบถ้วน มาจากอิทธิบาทสี่ซึ่งมีความกำลังสำคัญในการทำทุกอย่าง คำว่าอิทธิบาทสี่นี่คิดว่าท่านทั้งหลายยังไม่ลืม อิทธิบาทสี่เป็นคุณเครื่องที่ให้ความสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม หากว่าท่านเป็นชาวบ้านจะประกอบกิจการงานใช้กำลังอิทธิบาทสี่เข้าช่วย เป็นอันว่ากิจทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีผลสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการไม่มีอะไรบกพร่อง จะได้ผลสมบูรณ์แบบจริงๆอันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจงรักษาไว้เป็นสมบัติสำคัญในทางจิต ขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอิทธิบาทสี่ก็คือหนึ่งฉันทะความพอใจในกิจที่เราจะพึงทำ สองวิริยะความเพียรในการต่อต้านอุปสรรค สามจิตตะเอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอในกิจที่เราจะพึงทำไม่ละเลย ไม่ทำจิตให้เหินห่างไม่พลั้งไม่เผลอจดจ่อจ้องอยู่เสมอว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้ได้ แล้วก็สี่วิมังสาก่อนจะทำอะไรทั้งหมดใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญเสียก่อน ให้ทราบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีผลดีผลชั่วเป็นประการใด แล้วก็เลือกเอาในสายเฉพาะที่มีผลดีเท่านั้นไม่เลือกที่ในสายที่มีผลชั่ว นี่ถ้าอิทธิบาทสี่มีครบถ้วนแล้วก็จรณะ15ประการของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะครบถ้วนด้วย และก็สามารถจะควบคุมบารมีทั้ง10ประการให้ทรงตัว อาการทั้งสามอย่างที่กล่าวมานี้ของบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย จงทรงให้ครบให้ถ้วน อย่าให้บกพร่องเป็นขาด แต่ขืนปล่อยให้บกพร่องแล้วท่านก็จะเสียใจมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าปล่อยให้อาการทั้งสามนี้บกพร่องความสำเร็จต่างๆที่ท่านต้องการจะไม่มีผลเลย เป็นพระก็จะไม่มีผลในด้านความเป็นพระ เป็นฆราวาสก็จะไม่มีผลในการงานที่ท่านจะพึงทำ เป็นอันว่าต้องพยายามควบคุมให้ทรงตัว แต่ได้ว่าการเจริญพระกรรมฐานเพื่อการบรรลุมรรคผล คำว่ามรรคผลนี้ก็ไม่ได้เกณฑ์ว่าจะต้องให้ท่านเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีอนาคามีหรือพระอรหันต์เสมอไป แล้วความตั้งใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ควรจะตั้งใจในเกณฑ์นั้นว่าเราต้องการผลสูงไม่ต้องการผลต่ำ เพราะทำอะไรถ้าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีอารมณ์ตั้งใจที่เรียกกันว่าอธิษฐานบารมี ทำแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทำ เหมือนกับคนเดินทาง ถ้าเราออกจากบ้านแล้วก็คิดว่ามันจะไปไหนก็ช่าง ไปมันส่งเดชไปแต่วันนี้ ไปเรียกว่าไปส่ง อย่างนี้ผลมันก็ไม่ดี มันจะดีได้ยังไงบรรดาท่านทั้งหลาย เพราะว่า ไม่การไปไม่หาจุดหมายปลายทาง <coughs> มันก็จะจุดเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่ดีไม่ได้ ถ้าเรามีเจตนาเจาะจงว่าวันนี้เราจะไปไหน แล้วก็เราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้อย่างนี้การเข้าถึงจุดนั้นก็เข้าถึงได้เร็ว <coughs> ข้อนี้มีประมาณชั้นใดในการเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีการตั้งใจไว้ก่อนว่าตั้งเกณฑ์ไว้ให้สูง เกณฑ์อันดับแรกที่เราตั้งไว้ก็คือพระอรหันต์ เมื่อเราบวชมาความนี้เราต้องการความเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่บวชสักแต่ว่าบวช ไม่ใช่บวชตามประเพณีแต่คิดว่าบวชสักแต่ว่าบวชบวชตามประเพณีก็มีหวังอเวจีมหานรก ไม่มีทางรอด เพราะว่าพระเหล่านี้แม้แต่พระด่าพระเท่านั้นอย่างสุวรรณมัจฉา เป็นพระอยู่ แต่ว่าเธอมีพระไม่เป็นพระไม่สำรวม ชอบด่าพระโดยกันเท่านี้เธอตายลงไปแล้วก็ไปเกิดในอเวจีมหานรก นี่มันเป็นเรื่องใหญ่คือพระเรานี่บาปก็บาปหนัก ถ้าจะมีบุญก็มีบุญหนัก ฉะนั้นในเมื่อการตั้งใจของเราก็ตั้งไว้ให้หนักคือตั้งเอาอรหันต์เลย เมื่อบวชคราวนี้เราต้องการเป็นพระอรหันต์ เมื่อตั้งใจไว้สูงเหมือนกับเราขึ้นต้นไม้หรือว่าเดินทางไกล ขึ้นต้นไม้เราต้องการขึ้นให้ถึงยอด แต่ว่าเอิญมันไปหมดแรงจริงๆถ้าไม่ถึงยอดอย่างต่ำที่สุดมันก็ถึงคบค่าคบข้างล่างคือกิ่งใหญ่ข้างล่าง เป็นอันว่าเราก็มีโอกาสได้ขึ้น ถ้าเราจะคิดว่าเอาขึ้นมันส่งมันจะขึ้นได้หรือไม่ได้ก็ช่างขึ้นมันส่ง นั่นดีไม่ดีก็แต่กายเหนื่อยเปล่าอยู่ข้างล่างเท่านั้นเพราะขาดวิริยะอุตสาหะ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดการเจริญกรรมฐานในการบวชพระก็เหมือนกัน ผมขอนำแบบฉบับเก่าๆที่ท่านพระโบราณอาจารย์ท่าน เขียนคำขอบรรพชาไว้ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา บางทีท่านจะบอกว่าสมัยนี้เขาไม่ใช้แล้วจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามมันก็มีความจำเป็น ถ้าเราไปนิยมตามที่บุคคลที่เขาไม่ใช้นั่นแสดงว่าเรามันจะซามไปตามเขา ให้ถือความมุ่งหมายเดิมไว้ว่าการบวชเข้ามานี่ท่านแปลว่าข้าพเจ้าขอรับข้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นี่เดิมทีเดียวการอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้ นี่ในเมื่อเก่าเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้เราก็ควรจะปฏิบัติหรือตั้งใจตามบุคคลชั้นเก่าไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าบวชไม่ใช่สักแต่ว่าทำกัน อันนี้การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ครั้งหนึ่ง บรรดาพระทั้งหลายจะเข้าไปในป่ามาเรียนกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตามสมัยโบราณท่านทำอย่างนั้นนะ ท่านไม่มานั่งรับคำสอนเราฟังกันอยู่วันละ 3-4 ครั้งแบบนี้ ท่านฟังกันครั้งเดียว พอฟังครั้งเดียวฟังแล้วก็จำจำแล้วก็เข้าไปปฏิบัติในป่า ปฏิบัติให้ได้มรรคได้ผลออกมาเลย แต่ความจริงวัดเรานี่ถ้าเหมือนจะคิดว่ามันไม่ใช่ป่ามันก็คล้ายป่า ป่าก็มีเสียงนกเสียงกา มีธรรมวิเวกมีกายวิเวก วัดของเราจริงๆนี่ก็มีความสงบสงัดพอ เพราะเสียงจากวิทยุเสียงจากขยายเสียงอะไรต่ออะไรของเรานี่เสียงบทเสียงเพลงของเราเนี่ยไม่มี เวลาพักจากการฟังคำแนะนำแล้วก็มีอาการเงียบสงัด จะมีอยู่บ้างก็เสียงสุนัขเห่าสุนัขหอน นี่เราก็ต้องคิดว่าถึงในป่าว่าในป่าจะมีเสียงนกเสียงกาอยู่ตลอดเวลาเขาก็ทำความดีกันได้ นั่นเราก็ได้เปรียบกว่าพระที่เข้าป่า พระที่เข้าป่าต้องยุงกินต้องลิงกัดที่นั่งที่นอนก็ไม่สะดวกอาหารก็ไม่สะดวก แต่ก็ท่านก็สามารถทำความดีกันได้ เราอยู่ในสถานที่ดีกว่าท่าน มีโอกาสดีกว่าท่านนั่งสบายกว่านอนสบายกว่าอาหารการบริโภคก็ดีกว่าสถานที่ก็ดีกว่า แต่ถ้าบังเอิญเราทำดีไม่ได้ก็น่าสลดใจอย่างยิ่ง ก็แสดงว่าเราเป็นอภัพพะบุคคลเป็นบุคคลที่หาความเจริญอะไรไม่ได้ นี่ก็ขอพูดต่อไปว่าเมื่อพระไปเรียนพระกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าความจริงท่านไม่ได้สอนมากท่านสอนเล็กๆน้อยๆเท่านั้น นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปท่านจะเห็นบุคคลตัวอย่าง ว่าเวลาที่เขาศึกษากับพระพุทธเจ้าก็ดี ศึกษาจากพระอริยสงฆ์ก็ดีเขาศึกษากันขนาดไหน แล้วในที่สุดท่านนั้นหลายเหล่านั้นเข้าป่าชัด กลับออกมาหรือไม่ทันกลับก็เป็นอรหันต์กันเลย นี่มีกันอยู่มาก ท่านลีลาแห่งการเจริญพระกรรมฐานให้เข้าถึงผลบรรดาท่านสาธุชน และภิกษุสมณเณรนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป เวลาก่อนที่จะอธิบายเรื่องพระกรรมฐานท่านจะเข้าใจจะรับฟังบุคคลตัวอย่าง ทีนี้ก็เป็นอันว่าเมื่อพระไปศึกษาพระกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็สอนไม่มาก นิดๆหน่อยๆพอเข้าใจ บรรดาพระทั้งหลายลาพระพุทธเจ้าจะเข้าป่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจงไปหาพระสารีบุตรก่อน เมื่อพระเข้าไปหาพระสารีบุตรแล้วพระสารีบุตรก็ถามว่า ถ้าเธอไปในแดนไกล ถ้าชาวบ้านก็ถามว่าเธอบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเธอบวชเพื่ออะไร เธอจะตอบเขาว่ายังไง บรรดาพระทั้งหลายพวกนั้นก็จนใจไม่ทราบว่าจะตอบว่ายังไง พระสารีบุตรจึงได้สอนว่าถ้าบังเอิญมีใครเข้ามาถามเธออย่างนั้น ขอเธอทั้งหลายจงตอบเขาว่าเราบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อ นี่ก็หมายความว่าการดับกิเลสไม่ให้หมด หมายความดับให้หมดให้สิ้นไม่มีเชื้อเหลือหมายถึงความเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นอนุว่าพระโบราณอาจารย์หรือต้นเหตุแห่งพระพุทธศาสนา ท่านมีความมุ่งหมายกันอย่างนี้ เรื่องการบวชเข้ามานี่ท่านมุ่งความเป็นพระอรหันต์เป็นสำคัญ ฉะนั้นคำขอบรรพชาในสมัยนั้นจึงมีคำว่านิพพานัสสะสัจจิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดให้แจ้งเพื่อทำ เพื่อข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นี่เดิมท่านว่ากันมาอย่างนี้นะแต่สมัยนี้ท่านเปลี่ยนไปท่านแปลงไปก็อย่าเปลี่ยนอย่าแปลงกำลังใจคำขอบรรพชาไม่สำคัญ สำคัญที่ความมุ่งหมายของจิตของเราเท่านั้น นี่พูดถึงความมุ่งหมาย แล้วก็มาพูดกันต่อไปในคราวนี้ก็หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติเพื่อการต้องการให้เข้าถึงมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาได้ทรงแนะนำกับท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ที่ป่าอิสิตนะมฤคทายวัน เพราะว่าในสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารเลิกจากการทรมานกาย เมื่อสมเด็จพระจอมไตรหันเข้ามาบริโภคอาหารเพื่อร่างกายมีกำลัง เพราะว่าพิจารณาแล้วว่าการทรมานกายนี่พระองค์ทรมานมาถึง6 ปี ร่างกายซูบผอมอดอาหารอดกลั้นไม่ก็กลั้นใจกลั้นลมให้ใจ เอาลิ้นกดเพดานฟันกัดฟันเข้าไว้ กลั้นลมให้ใจอย่างหนักอาหารก็อด จนกระทั่งร่างกายซูบผอมเอามือลูบกับขนร่วงออกมาตามมือ พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำอย่างนี้ถึง6 ปีไม่สำเร็จมรรคผล อาศัยที่องค์สมเด็จพระทศพล ทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นอำนาจบารมีเดิมจึงดลบันดาลให้องค์สมเด็จพระวิชิตมาร พิจารณาเห็นว่าการพิจารณาการทรมานกายอย่างนี้ไม่ใช่ทางสำเร็จมรรคผลแน่ พราหมณ์ทั้งหลายทรมานกายไม่เสมอเท่าเราเราทำยิ่งกว่ามาก ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงคิดว่าผลแห่งการบรรลุมรรคผลน่ากลัวจะอยู่ที่กำลังใจ ไม่ใช่มาฝึกกันที่กาย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงหันมาเสวยพระกยาหาร เวลานั้นท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า มีท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านวัปปะท่าน นามะ ก็อัญญาโกณฑัญญะวัปปะอัสสชิท่านมหานาม และใครอีกท่านน่ะลืมใช่ไหม เป็นอวห้าท่านด้วยกัน เห็นว่าพระองค์สมเด็จพระทรงทันมากๆโดยอาหาร ไม่ปฏิบัติตามแบบตามคนนี้ไป ปล่อยองค์สมเด็จพระจอมไตรอยู่แต่พระองค์เดียว ต่อมาเมื่อพระองค์เสวยพระกยาหารมีกำลังดีแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เข้าไปที่ใต้ต้นโพธิ์พอดีมีพราหมณ์เอา หญ้าคามาถวาย8 กำ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มารับหญ้าคาแล้วก็ปูลงไปที่โคนต้นโพ นั่งหันหลังพิงต้นโพหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าวันนี้ ถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามที เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาด อารมณ์อย่างนี้ขอท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย โปรดรักษากำลังใจตามนี้เพราะว่าการบรรลุมรรคผลในศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ อยู่ในจุดที่เรียกว่าเราไม่สนใจกับร่างกาย แม้ว่าร่างกายมันจะตายก็เชิญ เราต้องการความดี นี่จุดนี้ของบรรดาท่านทั้งหลายจงจำให้ดี เพราะในคืนวันนั้นเองคือมันแบ่งเป็นสามยามยามแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ ยามที่สองได้จุตูปปาติญาณหรือทิพยภูญาณรู้อาการตายและเกิดของสัตว์ ว่าสัตว์ที่เกิดมานี่ทั้งหมดเดิมทีมาจากไหน คนและสัตว์ที่ตายไปแล้วตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้เป็นต้น ตอนที่สามยามที่สามองค์สมเด็จพระทศพลบรรลุ อภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณคือทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป หลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็มานั่งพิจารณา ว่าธรรมที่เราบรรลุนี้ลึกซึ้งคัมภีรภาพมาก ยากที่บุคคลจะพึงบรรลุตามได้ท้อพระทัย แต่อาศัยที่พระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญู สมเด็จพระบรมครูก็ใช้อำนาจกำลังญาณ ทราบว่าคนในโลกนี้มีกำลังอยู่สี่ชั้นด้วยกันกำลังของจิต หนึ่งอุคติตัญญูมีปัญญาดีมาก แนะนำเพียงข้อย่อๆก็สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ สองวิปติตัญญูคนประเภทนี้ปัญญาสามลงนิดหนึ่ง เมื่อแนะนำหัวข้อยังไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงจะบรรลุมรรคผลได้ สามเนยยะ คนประเภทนี้จะสอนให้บรรลุมรรคบรรลุผลไม่ได้ แต่ว่าจะสอนให้เข้าถึงสรณาคมทรงศีลได้ สี่ปทปรมะคนประเภทนี้ใช้อะไรไม่ได้เลย เมื่อพระองค์ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็มาพิจารณาว่าใครหนอ ควรที่จะรับพระธรรมคำสั่งสอนเป็นครั้งแรกและก็บรรลุมรรคผล สมเด็จพระทศพลก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าท่านอาราธดาบส และอุทกดาบสทั้งสองท่านนี้ซึ่งเป็นอาจารย์สอนเรามา ถ้าฟังพระธรรมเทศนาของเราเพียงจบเดียวก็จะได้บรรลุอรหันต์ แต่เมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันพิจารณาไปก็ทราบว่าอาจารย์ทั้งสองตายไปเสียแล้ว เวลานี้ไปอยู่ในอรูปพรหมเพราะได้สมาบัติ8ท่านจึงคิดว่าโอ๋หนออาจารย์ของเราชิบหายจากความดีเสียแล้วไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ พิจารณาไปทีก็ทราบว่าท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามีท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น มีท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านวัปปะท่านมหานามท่านอัสสชิ เป็นอนุว่าท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านี้ ถ้ารับพระธรรมเทศนาของเราจะบรรลุมรรคผล สมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงพิจารณาว่าท่านทั้งห้านี้อยู่ที่ไหน ก็ทราบว่าอยู่ที่ป่าอีสิปตนะมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี สมเด็จพระมหามุนีจึงทรงเสด็จไปขอเล่าลัดๆเวลาน้อย เมื่อเข้าไปแล้วบรรดาท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าที่แรกก็นัดหมายกันว่าจะไม่ต้อนรับ เมื่อเข้าไปแล้วก็ลืมความเดิมต้อนรับท่าน ตอนนี้องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา จึงได้ทรงแสดงว่าธรรมเทศนาว่าท่านทั้งหลาย ที่เราเรียกกันว่าแสดงธรรมจักรไม่ขอตัดมาเฉพาะเรื่องตอนสำคัญ ว่าเวลาที่จะเจริญให้เข้าถึงมรรคถึงผลที่เรียกกันว่าโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้นจากกิเลส หรือว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นจากวัฏฏะสงสาร หรือว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความทุกข์ จะต้องเว้นส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค เว้นจากการทรมานตัว คือว่าอย่าอดอาหาร อย่าปล่อยให้ร่างกายหิวอย่างที่เราปฏิบัติมาแล้วในการก่อน และอย่าทรมานตัวเกินไปเพราะการปฏิบัติอย่างนั้นเราทำมาแล้วทุกอย่าง แล้วก็ทำมายิ่งกว่าใครทั้งหมดแต่ก็ไม่สามารถจะบรรลุมรรคบรรลุผลได้ ข้อนี้ถ้าเราจะเปรียบกันได้ในปัจจุบัน ที่เห็นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านนิยมการเจริญพระกรรมฐานด้วยการทรมานตัว นั่งเครียด ตามที่เห็นมาในที่บางแห่ง นั่งกลั้นลมหายใจบ้าง บางทีก็แข่งขันเวลากันกุฏินี้ เราเจริญมากรรมฐานตั้งแต่1 ทุ่มถึง3 ทุ่มตั้งใจว่าจะพัก นอนลงไป เดี๋ยวหนึ่งกุฏิโน้นเสียงนาฬิกากริ้งขึ้นมาอ้าวเขานั่งแล้วด้วยนะ เราไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นมานั่งใหม่นั่งใหม่เพราะได้กำลังใจดี เกือบจะทนไม่ไหวอยากจะพักกุฏิโน้นเขานาฬิกาปลุกกริ้งมาแล้วแต่ความจริงเขานอนอยู่ นาฬิกาปลุกเขาเพิ่งตื่นเราก็ไม่ยอมแพ้ทำต่อไป เป็นอันว่าคืนยังรุ่งทั้งคืนไม่ได้อะไรเลยนี่เคยเห็นมา อย่างนี้เป็นการทรมานเกินไปท่านนั่งไปเห็นว่าอารมณ์ส่ายแต่มันปวดเมื่อยทนไม่ไหวก็จะเปลี่ยนอิริยาบถเสียนั่งนอนยืนเดินทำได้เหมือนกัน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็พักผ่อนอย่าไปทรมานมันจะเกิดเป็นโรคประสาท นี่จำนะจำแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ปฏิบัติตาม ห้ามการทรมานกายถ้าใครเป็นโรคประสาทเนื่องจากเจริญพระกรรมฐานผมจะไม่รับผิดชอบทั้งหมด เพราะว่าทำแค่พอดิบพอดีมันไม่ไหวก็นอนภาวนาให้มันหลับไป นี่อย่างนี้เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคต้องเว้นเสียประการที่สองกามสุขานิการนุโยค เวลาที่จะเริ่มภาวนาและพิจารณาขณะเดียวกันนั้น ก็นึกอยากจะได้ชั้นโน้นนึกอยากจะได้ชั้นนี้นึกอยากจะได้อย่างนั้น ไอ้ตัวอยากนี่ท่านแปลว่ากามคือความใคร่ มันทำให้อารมณ์ใจกระสับกระส่ายไม่มีผลในด้านของความดี นี่ขอท่านมโยคาวจรทั้งหลายจงเว้นอาการอย่างนี้เสีย อย่าทำอย่าสร้างมันขึ้นมา มันจะเป็นโทษ มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับบรรดาท่านทั้งหลาย ส่วนที่ทำให้ท่านให้ได้ดีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่าต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทา คือทำแค่พอเหมาะพอดี ถ้านั่งท่านี้มันเมื่อยเราก็พลิกได้เปลี่ยนอิริยาบถได้ ก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถก็ค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถ นั่งนานเกินไปถ้ามันทนไม่ไหวนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบ ก็ลุกขึ้นมานั่งเก้าอี้ห้อยขาก็ได้ เอนกายนึกว่าเสมอว่าเราไม่ได้ฝึกกายนี่เราฝึกใจ นั่งไม่สบายก็ยืน ยืนไม่สบายก็เดินเดิน เราภาวนาและพิจารณาอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละแต่ว่าเดินหรือว่ายืน เมื่อนั่งยืนเดินไม่สบายก็นอนนอนไม่ไหวก็ปล่อยให้มันหลับไป อย่าทรมานมัน ทีนี้เวลาตื่นตั้งใจเสมอว่าจะหลับถ้าตื่นขึ้นมาเมื่อไรเราจะยึดอารมณ์นี้ไว้ทันที เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็จับอารมณ์นั้นทั้งๆที่นอนอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ทำตามตอนนั้นไปเลย หรือว่าไม่พอใจในการนอนจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ จงอย่าลืมว่าพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ดีท่านได้จากการเดิน พระกรรมฐานกองนั้นจะไม่เสื่อมเพราะเราได้มาจากอิริยาบถที่มีการเคลื่อนไหว พระบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย เวลาที่จะแนะนำกันสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วแต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันหมด สำหรับวันนี้ก็งดไว้ก่อนต่อจากนี้ไปก็ขอสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร จงพยายามทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ตั้งใจใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี